อ่าแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมกับอุปกรณ์ในการปลูกป่าชายเลนนะคะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ค่ะแล้วก็จะมาดูวิธีการปลูกป่ากันก่อนลงเลยนะคะ
ครับ
อุปกรณ์ก็จะมีเสียมนะคะ แล้วก็เชือกฟางหนึ่งแล้วก็เป็นไม้ค้ำหนึ่งแล้วก็จะมีต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่เราจะพี่ออมจะลงไปปลูกกันนะคะ
ไม้
อ่า
ซึ่งการปลูกนี้จะมีเราจะมีต้นไม้อยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ก็พอปลูกปลูกไปปุ๊บก็เวลาขุดใช้เสียมเนี่ยขุดลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ
อือหือ
แล้วทีนี้ขุดพอให้ประมาณว่าต้นต้นไม้เนี่ยลงไปอยู่ได้แต่ต้องเราจะมีถุงอยู่ในต้นไม้แล้วก็ดึงถุงออกก่อนนะคะเอาลง
อ๋อต้องเอาถุงออกก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาดินอ่าเอาดินกลบเลย พอดินอ่ากลบปุ๊บอย่าลืมต้นอย่าลืมไม้ค้ำนะคะ
ไม้ค้ำ
ทิ่มลงไปแล้วก็ใช้เชือกฟางเนี่ยผูกเพื่อไม่ให้มันล้มนะคะ
ค่ะ ผูก
ถ้ายังไงก็ถ้าไม่เห็นภาพก็ลงไปดูกันเลยดีกว่า
โอเคครับผมอ่า
ได้ค่ะงั้นเราลงไปปลูกป่ากันเลย เหตุการณ์เหยียบปูอ่ะ
ไม่เคยครับผม
จะเป็นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ
ต้นไม้อยู่ข้างหลังฟ้าฟ้าต้นไม้ ต้นไม้
เออต้นไม้นู่น
พี่พี่ฟ้าออกหน่อย
อันนี้เป็นต้นลำพู
ต้นไม้นะคะก็จะเอ่อเป็นต้นกงกลางค่ะที่เราใช้
ต้นลำพูค่ะพี่ออม
ต้นลำพ
ต้นลำพูค่ะพี่ออม
ู
ต้นไม้นะคะก็จะเป็นต้นลำพูค่ะที่เราใช้ปลูกกันในนี้นะคะ ออกจะหนักเลยนะคะพี่ปึ๊บ
อ่า
อืม
นี
อ๋อ่
มันมีใบแค่สามใบ
เอา
เอาเอาต้นสวยๆดีกว่าครับ
ยังไม่โต
นี่ก็ปังปอนเลย โง่เลย
นี่
เจ๊เอ๋
ออกเข้าไปตรงนั้นเลยฮะ
เฮ้ยตรงนี้มีปูอ่ะ
ไปข้างในไหมฮะวิมพาไปตรงนู้นเลยก็ได้มั้ง
ข้างในเลยเหรอ
ไปไปเดินเดินไป
เพราะเดี๋ยวเวลามันโตขึ้นใช่ไหมเราต้องเดี๋ยวรากมันจะ
ข้างหน้าฟ้าฟ้าตรงนั้นโล่ง
ข้างในเลยดีกว่าครับ
ระวังลื่นนะ
วิมดูแลด้วยนะ
ได้เลย